สวัสดีค่ะ แม่ครัวหัวป่านะคะ วันนี้ทำกับข้าวเมนูให้คุณป๋านะคะ ผัดไก่นะคะ ใส่พริกหยวกนะคะ ใส่ ปาปริก้านะคะ แล้วก็บรอกโคลีนะคะ แล้วก็แครอทนะคะ แครอท ก็ใส่กระเทียมด้วย พริก ส้ม พริกเขียว พริกแดงนะคะ แล้วก็ หอม หัวใหญ่ด้วยนะคะ น่าทานไหมคะ แล้วก็อันนี้ก็ข้าวนะคะร้อนๆ ข้าวร้อนๆนะคะ ข้าวร้อนๆนะคะ สวยมาก น่าทานไหมคะ น่าทานไหมคะ อร่อยเวอร์ วันๆทำแต่กับข้าวนะคะ แม่ครัวแซ่บเหลือเกินนะคะ ตอนนี้อ้วนพี่น้องเอ้ย พุงข่อยหยะ พุงข่อยหยะก็กินอิ่มหลายพี่น้อง กินอิ่มหลายบ่อยากพัก มีแต่กินกับกินพี่น้องเอ้ย กินแล้วก็นั่งนั่งแล้วก็กิน ชิมก่อนนะคะ ชิมก่อนนะคะ น้องเอ้ย มันข่อยจะกินเค็ม ดินข่อยก็เค็ม โอละเนาะ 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 คือเข้มแต่พี่น้อง คือเข้มเลยพี่น้อง ทานเยอะๆนะคะ คุณป๋าไม่ค่อยสบายนะคะ มาดามต้องทำว้ายพี่น้องเอ้ย เนี่ย เนี่ย นะคะทานคุณป๋านะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ทานไหมคะ พร้อมรัดลาดแล้วนะคะ สักชามไหมคะสักชามไหมคะ น่าทานไหมคะ เสร็จแล้วนะคะ พร้อมพร้อมเสิร์ฟนะคะน่าทานไหมเอ่ยอืมแซ่บเวอร์ อาหารให้คุณป๋านะคะอืมหอมหอมแซ่บเวอร์นะคะ แอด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  อืม แอนแอนแอน
Ferdig?
มาจุกู
Oi.
มาจุกูนะคะคุณป๋าทานข้าวนะคะ
Ja.
เจ๊หลัวให้ได้ละลิ
Ja, hallo.
แล้วคุณป๋าทานข้าวนะคะเมนูนะคะกูมัดนะคะ
Mm. Mm. Jeg må ta, jeg må ta ut tenner.
โอเค
Bare la stå.
พร้อมเสิร์ฟนะคะ ทามินหาเอียนเอียนอ่ะ เนกัง ยะอยู่กันหาทูกังไง ฮึบฮึบฮึบนะคะ แล้วหยิบเป็นชามนะคะ เยอะนะคะ นี่เป็นชามนะคะแล้วก็ข้าว ข้าวก็สวยสวย ฮับฮับฮับนะตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เสร็จแล้วนะคะ อร่อยเวอร์นะคะ วันนี้ก็ไปช้อปปิ้งมานะคะ ได้ปลาทูปลาทูพี่น้องพี่น้อง ปลาทูงามบ่พี่น้อง พี่น้องปลาทูงามบ่ ดูว่าผักหอมใส่ เริ่มผักหอมใส่ บอกเอ้ย ดูว่าผักหอมใส่นะคะ ทำกับข้าวทั้งวันนะคะ โอเคเด้อพี่น้องเด้อ เมนูทำกับข้าวนะคะ วันวันได้พันห้า เฮ็ดกับข้าวอยู่ในครัวกระจอกกระแจกอยู่เบิดมือพี่น้องเอ้ย ข่อยเป็นคนมักเฮ็ดกับข้าวนะคะพี่น้องเอ้ย กะทิก็มีนะคะเดี๋ยวแกงเขียวหวานนะคะน้องๆอร่อยดีนะคะ แกงเขียวหวานเขียวหวานพี่น้อง อืม พี่น้องเอ้ยเยี่ยมปุกปลาแดกกระบากันดอก ปุกปลาแดกข่อยเป็นจังได้ ดูก่อนนะคะ ปลาทูพี่น้องเอ้ย หมักปลาทูนะคะปลาทูพี่น้อง ไปพี่น้องเอ้ยไปซื้อปลาทูมา ซื้อปลาทูมานะคะจะหมักนะคะหมักละหนึ่งไว้พี่น้อง หมักปลาทูหมักละหนึ่งไว้นะคะจะนึ่งปลาทูพี่น้องหนึ่งไว้หยังหนึ่งไว้จะตำป่นถ้าตำป่นอืม อืมตำป่นนะคะ น้ำแข็งน้ำแข็งตำป่นแล้วก็มียากระปุ่นนะคะ เดินไปเดินมาได้ห้าพัน โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรติดโคกติดโคกพี่น้อง ฮึบฮึบฮึบ พี่น้องเอ้ย ดื่มโค้กด้วยกันไหมคะ จามินโอเค อืม คุณป๋าบอกว่าเป็นดิกุดเป็นดิกุดกูมาดปะนะคะ คอยเป็นเมซิเลียนนะคะ บอกไว้ก่อน ให้กับข้าวกระแซ่บแซ่บพี่น้อง พี่น้องเอ้ยไปเยี่ยมพักนานพักขอยักบากกัน ฮึบฮึบ เมนิกูนออยู่หาเย็นกังทิน หาเย็นธุรกิจ คุณป๋าบอกว่าแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บกูมัดพันแล้วว่ะ ผักดูผักนะคะ พี่น้องหมักพริกข่อยเป็นหน่วยแล้วเห็นบ่พี่น้อง เห็นไหมคะ เห็นบ่พี่น้องหมักพริกเป็นหน่วยแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นลูกแล้วนะคะ พี่น้องเห็นบ่ เป็นหน่วยแล้ว โอ้ย เป็นหน่วยเอาปะแอะแปะเอาปะแอะแปะเอาปะแอะแปะพี่น้องมันโลนหลายแล้วพี่น้อง โอ้ยโลนหลายแล้วแล้ว เป็นหน่วยหลายแล้วพี่น้อง ร่วงแล้วนะคะ ใบมันร่วงก็เป็นหน่วยพี่น้อง ดอกมันร่วงแล้วนะคะ ผักอีตูก็งามเนาะพี่น้องเอ้ย ผักอีตู ต้นหอม ผักโหระพานะคะ มะเขือเทศสุก มะเขือเทศนะคะ เหลืองอร่ามสามแล้วนะคะเหลืองแล้วนะคะ มะเขือเทศก็เหลืองแล้วพี่น้อง เหลืองแล้วพี่น้อง เป็นพวงเป็นพวงนะคะ ดกดกพี่น้องแล้วเบิ่ง ดกดกพี่น้อง โอ้ยอันนี้ก็ดกหน่วยมัน พอไอ้ปลาไปตัดยอดให้ข่อยพี่น้อง โอ้ยไปตัดยอดของข่อยมันจะตายบ่พี่น้อง ข่อยศูนย์ ไปตัดยอดของข่อยออก โอ้ยต้นมะเขือเทศข่อยสิตายแล้ว พี่น้องตัดไปตัดมาข่อยมันจะตายเบิดจาก ต้นมะเขือเทศข่อยสิตายอยู่พี่น้อง มันดกใหญ่ๆ โอ้ ขิงเหลืองพี่น้อง ขิงเหลืองด้วยนะคะ ต้นขิง ต้นกระชาย ต้นพริก โอเคนะคะพี่น้องเอ้ยเบิ่งผักข่อยข่อยสะออนดีที่พี่น้อง Norway นะคะ อากาศดีแล้วพี่น้องอยู่บ้านนะคะมาดามบ๊ายบาย